พ่อคะเรามาที่โรงพยาบาลเรามาทำอะไรเหรอจ๊ะ
เรามาฉีด วัคซีนไข้หวัดใหญ่นะจ๊ะ
ใช่แล้ว เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บจ้ะเหมือนมดกัด นี่เดี๋ยวเรารับบัตรคิวก่อน ลืมบัตรคิวหรือเปล่าคะพอดีว่าเห็นมันค้างอยู่กดมา อ๋อขอบคุณนะคะ เดี๋ยวมาได้เลยครับ คิวหนึ่งครับ ไว้ไปกัน วันนี้คิวไม่ค่อยเยอะ
เจ็บ
ไม่เป็นไรนะจ๊ะลูก
มันต้องเจ็บแน่ๆเลย ไม่อยากฉีดยา
ไม่เจ็บจ้ะ โอ๊ยลืมของ โชคดีนะที่ราคาลืมของอ่ะ ใช่แล้ว ไปได้ละกินก่อน คิวสองครับ
ไปกัน
นี่ค่ะ ขอบคุณนะครับ ฉีดยาใช่ไหมครับ ค่ะ นี่เลยครับ อันนี้เป็นยาต้องกินก่อนนะครับ โอเคครับไม่มีอะไรแล้วครับฉีดแอลกอฮอล์ก่อนเข้านะครับ เชิญเลยครับ ให้เด็กนั่งรถเข็นนะครับ อ๋อค่ะค่ะ
หนูไม่ได้ขาหักนี่นา
มันเป็นกฎนะลูก เอารถเข็นจอดก่อนนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
คุณสแควร์ นั่งรอสักครู่นะครับ รับน้ำดื่มไหมครับ ไม่เป็นไรค่ะ ไปถามหมอแคตตี้หน่อยดีกว่า หมอแคตตี้ครับ มีคนไข้มา อ๋อจ้าจ้า เชิญครับ ห้องหมอแคตตี้ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อ ให้น้องวัดส่วนสูงก่อนนะคะ น้ำหนักล่ะคะคุณหมอ ไม่ต้องก็ได้ค่ะ
ไปเร็ว
สูง 105 ค่ะ ได้ค่ะ 105 หาก่อน อ่ะ เจอละ น้องเอมมี่ เฮ้ยแม่ โอเคจ้ะหนูนั่งก่อนนะจ๊ะ หมอขออนุญาตตรวจสุขภาพนะ ติ๊กติ๊ก เป็นปกติเลย ขอวัดจมูกหน่อยนะ โอเค เช็ดก่อน โอเค มาฉีดยาใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปห้องนู้นกันก่อนนะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีกฎนะจ๊ะ โอเค นั่ง เอ้ย ไม่ใช่นั่งนะจ๊ะ ยืนตรงนี้ได้เลยจ้ะ โอเค ปกตินะ ไปกัน ฉีดยากัน หลับตาไว้นะ
แม่มาอยู่ด้วย
จ้าจ้า
พ่อด้วย มันเย็นจังเลยอะ ฉีด โอ้ย เจ็บเจ็บ โอ้ย เย็นแล้ว
เก่งจังเลย
เย้ ไม่เจ็บเลย
เก่งมากเลย นี่เด็กคนแรกเลยนะเนี่ย เก่งมากๆเลยจ้า เก่งจังเลยเอมมี่
ขอบคุณค่ะ
อันนี้วัดไข้ก่อนนะจ๊ะ โอเค เริ่มมีไข้แล้วกลับบ้านได้ค่ะ
หนูมีไข้เหรอ
ใช่จ้ะ คนฉีดยาก็ต้องมีไข้กันอยู่แล้วเนาะ โอเคนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องหมีด้วยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ